เราก็เดือดแล้วจ้า สุกแล้วนะคะ หอมๆเลย ตอนนี้คือแบบตั้งไฟอ่อนๆ อ่อนที่สุดเลยจ้า มันบดของเราก็เดือดแล้วจ้า สุกแล้วนะคะ หอมๆเลย ตอนนี้คือแบบ seasoning ลงไปจ้า ใกล้สุกแล้วจ้าทุกคนจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ grilled salmon mashed potato แบบย่างไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาเอง คือมีความมันมากๆ ช่วงตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะคะ เราจะใส่ seasoning ลงไปค่ะ นำเสนอเมนู มันบดกับน้ำซอสนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนทานกับสลัดผักจ้า มันบดของเราไว้แบบนี้เลยจ้า ตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะหันมาดูน้ำเกรวี่ของเราสักนิดนึง แอนจะทำ 3-4 อย่างพร้อมกันเลยว่ามันคุ พอสุกแล้วมันจะมีความมันความแตกมันมากๆนะมันบดของเราไว้แบบนี้เลยจ้า ตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะหันมาดูน้ำเกรวี่ของเราสักนิดนึง แอนจะทำ 3-4 อย่างพร้อมกันเลย ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่มันบดเราใส่มันลงไปเลยจ้า เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ ใส่มันลงไปแล้วปิดฝาค่ะ บายทุกคนนะคะ ไปในน้ำเกรวี่แล้วก็ส่วนมันบดก็เป็นแบบรสชาติธรรมชาติไป แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่แม่บ้านเลยจ้า แล้วแต่ไปในน้ำเกรวี่แล้วก็ส่วนมันบดก็เป็นแบบรสชาติธรรมชาติไป แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่แม่บ้านเลยจ้า แล้วแต่จะมี 3-4 อย่างของส่วนผสมอยู่ในขวดเดียวกันเลย ผงเกรวี่ลงไปค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะ ใส่เกลือสีชมพูลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็วีกับ mashed potato นะคะ แซลมอน วันนี้ก็เมนูง่ายๆ ปลาแช่แข็งของเราอีกแล้วจ้า เวลาเราไปกินไก่ทอด เขาจะมีมันบดก็ประมาณนั้นเลยทุกคน ถ้าใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ หรือจะใส่พริกไทย นำเสนอเมนู มันบดกับน้ำซอสนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนทานกับสลัดผักจ้า Potato with brown gravy นะคะเป็นแบบคลาสสิกเลยง่ายๆเลยทุกคน ทานกับสลัดผักจานเล็กๆนะคะ Potato with brown gravy นะคะเป็นแบบคลาสสิกเลยง่ายๆเลยทุกคน ทานกับสลัดผักจานเล็กๆนะคะ ว่ามันคุ พอสุกแล้วมันจะมีความมันความแตกมันมากๆนะว่ามันคุ พอสุกแล้วมันจะมีความมันความแตกมันมากๆนะเข้ากันเลยค่ะ อันนี้แอนจะใส่นมเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะตั้งไฟอ่อนๆค่ะ เป็นการตุ๋นไปเลยนะคะ เป็นการนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็บี้มันเลยจ้า เปิดไฟอ่อนๆ ไฟปานกลางนะคะ ผสมให้ค่ะ จะมี 3-4 อย่างของส่วนผสมอยู่ในขวดเดียวกันเลย ทุกคนนะ มือระวิงเลยจ้ะทำสดใหม่ทานพร้อมกันอาหารกำลังร้อนๆ คือที่สุดของความอร่อยของอาหารละ นิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็บี้มันเลยจ้า เปิดไฟอ่อนๆ ไฟปานกลางนะคะ ผสมให้หอมมากนะคะ มันบดธรรมดากลิ่นของความรสชาติความเป็นแบบธรรมชาติหอมมากๆ ทุกคน คือมันคุมากๆนะคะ บ้านแอนเรียกนำเสนอเมนู มันบดกับ น้ำซอสนะคะ แล้วก็ ปลาแซลมอนทานกับสลัดผักใจที่จะไม่ติดหม้อเลยค่ะ จะล่อนมากๆ น้ำเกรวี่ของมันแบบว่าให้มันมีความแบบว่าเข้ากับเครื่องนิดนึง ก็หอมมากนะคะ มันบดธรรมดากลิ่นของความรสชาติความเป็นแบบธรรมชาติหอมมากๆ ทุกคน คือมันคุมากๆนะคะ บ้านแอนเรียกนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็บี้มันเลยจ้า เปิดไฟอ่อนๆ ไฟปานกลางนะคะ ผสมให้ค่ะคือนมแล้วก็เนยแล้วก็เกลือนะคะ มันจะได้มันๆนัวๆเพิ่มรสชาติความหอมนะคะ ของมันบดของเรา ย่างปลาแซลมอนไปด้วยจ้า ก็ครอบกระทะไว้นะคะ เพราะว่าปลามีความมันมากๆทุกคน เวลาเราไปกินไก่ทอดเขาจะมีมันบดก็ประมาณนั้นเลยทุกคน ถ้าใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ หรือจะใส่พริกไทย ย่างปลาแซลมอนไปด้วยจ้า ก็ครอบกระทะไว้นะคะ เพราะว่าปลามีความมันมากๆทุกคนใส่ที่จะไม่ติดหม้อเลยค่ะ จะล่อนมากๆ น้ำเกรวี่ของแล้วก็ทำน้ำเกรวี่ของเราเป็น brown gravy นะคะ เป็นน้ำที่สำเร็จมาแล้วค่ะ ใส่น้ำ1แก้วนะคะ แล้วก็ใส่บายทุกคนนะคะ seasoning ลงไปจ้า ใกล้สุกแล้วจ้าทุกคนจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ grill แซลมอน mashed potato นะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอนะ ขอบคุณที่มาชื่นชอบในคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากๆ เท่านี้ก่อนนะ bye bye ค่ะ bye จะมี 3-4 อย่างของส่วนผสมอยู่ในขวดเดียวกันเลย ใส่แบบย่างไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาเอง คือมีความมันมากๆ ช่วงตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะคะ เราจะใส่ seasoning ลงไปค่ะ season รสชาติธรรมดานะคะ classic milk นะคะ ใส่นมลงไปจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ใส่เนยลงไปนิดเดียวนะคะ พอได้กลิ่นพอรสชาติหอมๆก็ได้ ว่ามันคุพอสุกแล้วมันจะมีความมันความแตกมันมากๆนะเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เป็น brown gravy นะคะ ทุกคนจะออกสีน้ำตาลเข้มนิดนึงเป็นน้ำสต๊อกนะคะ อร่อยจ้าสูตรนี้นะคะใส่แบบย่างไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาเองคือมีความมันมากๆ ช่วงตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะคะ เราจะใส่ seasoning ลงไปค่ะ ซีซันวีกับ mashed potato นะคะแซลมอนวันนี้ก็เมนูง่ายๆ ปลาแช่แข็งของเราอีกแล้วจ้า เวลาเราไปกินไก่ทอดเขาจะมีมันบดก็ประมาณนั้นเลยทุกคน ถ้าใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ หรือจะใส่พริกไทยย่างปลาแซลมอนไปด้วยจ้า ก็ครอบกระทะไว้นะคะ เพราะว่าปลามีความมันมากๆทุกคนมันแบบว่าให้มันมีความแบบว่าเข้ากับเครื่องนิดนึง ก็ทุกคนนะ มือระวิงเลยจ้ะทำสดใหม่ทานพร้อมกันอาหารกำลังร้อนๆ คือที่สุดของความอร่อยของอาหารละมันบดของเราไว้แบบนี้เลยจ้า ตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะหันมาดูน้ำเกรวี่ของเราสักนิดนึง แอนจะทำ3-4อย่างพร้อมกันเลยบายทุกคนนะคะบายทุกคนนะคะนี่นะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอนะ ขอบคุณที่มาชื่นชอบในคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากๆ เท่านี้ก่อนนะ bye bye ค่ะ bye แห้งแล้วจ้า แห้งแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มร่อนแล้วค่ะ พอนมกับเนยกับมันเข้ากันได้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้แอนจะใส่นมเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะตั้งไฟอ่อนๆค่ะ เป็นการตุ๋นไปเลยนะคะเป็นการ potato with brown gravy นะคะเป็นแบบคลาสสิกเลยง่ายๆเลยทุกคน ทานกับสลัดผักจานเล็กๆนะคะนำเสนอเมนู มันบดกับน้ำซอสนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนทานกับสลัดผักจานรสชาติธรรมดานะคะ classic milk นะคะใส่นมลงไปจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ใส่เนยลงไปวีกับ mashed potato นะคะแซลมอนวันนี้ก็เมนูง่ายๆ ปลาแช่แข็งของเราอีกแล้วจ้านี่นะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอนะ ขอบคุณที่มาชื่นชอบในคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากๆ เท่านี้ก่อนนะ bye bye ค่ะ bye ความชอบของเราเลยนะคะประมาณนั้นนะคะ เราจะใส่ cinnamon ลงไปก็ได้นะคะ ผงพะโล้นะคะ สักนิดเดียวนำเสนอเมนู มันบดกับน้ำซอสนะคะ แล้วก็ ปลาแซลมอนทานกับสลัดผักจ้ะ ที่บ้านจะทานสลัดทุกวัน จะทานอาหารอะไรก็ได้ แต่ต้องมีสลัดทุกวันนะคะ เป็นมื้อหลักเลยค่ะ สลัดรสชาติธรรมดานะคะ Classic Milk นะคะ ใส่นมลงไปจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ใส่เนยลงไปว่ามันคุ พอสุกแล้วมันจะมีความมันความแตกมันมากๆ นิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็บี้มันเลยจ้า เปิดไฟอ่อนๆ ไฟปานกลางนะคะ ผสมให้ไข่ในน้ำเกรวี่ แล้วก็ส่วนมันบดก็เป็นแบบรสชาติธรรมชาติไป แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่แม่บ้านเลยจ้า แล้วแต่หอมมากนะคะ มันบดธรรมดา กลิ่นของความรสชาติความเป็นแบบธรรมชาติหอมมากๆ ทุกคน คือมันคุมากๆนะคะ บ้านแอนเรียกของเราเป็นมื้อหลักเลยนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายกับสไตล์แอนนี่ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่มันบดเราใส่มันลงไปเลยจ้า เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ ใส่มันลงไป